ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิกกี้สตอรี่ครับ บรรยากาศยามเย็นครับ บรรยากาศยามเย็นครับบรรยากาศยามเย็นครับ อะไรอะไร ทำไมควงหางกันเนอะ โอ้ย อุ้ยอุ้ย อะไรอ่ะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะลูก อะไรอ่ะอุ้ยนั่งก่อนไม่เอาหนูหนูนั่งก่อนนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาลูก นั่งก่อนครับ นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อนโอ้นั่งก่อนอืม อุ้ยอุ้ยอุ้ย ใครนั่งแล้วเอ่ยใครนั่งแล้วเอ่ย ใครนั่งแล้วเอ่ย ใครนั่งแล้วเอ่ยใครนั่งแล้วเอ่ยใครนั่งแล้วเอ่ย อ่ะ อืมเอามาเร็ว เนี่ยของหนูเนี่ย เร็ว เม็ดแรกยังเคี้ยวไม่ถนัดครับเม็ดแรกยังเคี้ยวไม่ถนัด เดี๋ยวดูเม็ดต่อไป แรกๆผมยังกินน้ำอยู่ หลังๆไหม นะอืม อืม อืมอุ้ยหมดแล้วเหรอ เนี่ยครับเม็ดที่สองเม็ดที่สามอ่ะ เอาเร็ว นอนกินเลย
ทำไมน้องไอนอนกินแบบนั้นล่ะ น้องไอ ทำไมหนูนอนกินแบบนั้นล่ะลูก หืม
ใครเคยเห็นหมากินกินถั่วมั่ง
นิกกี้ก็กินเหรอ
กินเล่นดู นี่นะครับอ่ะนะนี่เนาะ นี่นะถั่วนะ เออ อ่า อะไรอ่ะ หมดแล้ว
โอ้โห
เม็ดแรกยังเคี้ยวไม่ยังเคี้ยวไม่ทันเลย
ทีนี้เคี้ยวหรือเปล่านะลูก อืม ว้าว
หมดแล้ว
<laughs> ไม่ได้เคี้ยวหรอก
คนเมื่อเข้าปากเลย
กลืนได้เหรอลูกฮะ
ตายแล้ว
กลืนได้เหรอครับ
เอ้ย
กินขนมกับพี่ฟิล์มนะคะ
แบ่งกันครับ อุ้ยอุ้ย คนขอกินหน่อย ให้คนกินก่อนได้ไหม
น้องไอ น้องไอนอนกินเลยเหรอลูกหนูนอนกินเลยเหรอคะ
เดี๋ยว
หืม หืมนอนกินเลยเหรอลูกหืม
เดี๋ยว
ว้ายว้าย อะไรนะนี่นี่นี่อ่ะ
หนูหนู อือ งับมือ
อ้วนตุ๊บอ้วนตุ๊บอ้วนตุ๊บ
ไอ้ปล่อยให้หน่อย
อุ้ยอย่าโยนแบบนี้ดิ เดี๋ยวแย่งกันเดี๋ยวแย่งกันลายมานี่ลายมานี่เร็วมา
หนูมานี่มาลูกมา
ลายลายนี่น้องลายลูก
นู่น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 
ลาย เคี้ยวอยู่
อืมคนขอกินหน่อยอ่ะเออเออนะ ยืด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  เอ้ย เอาไปให้พี่ปอยหน่อยนะ
น้องลายหมดแล้วค่ะ
สอง
น้องลายหมดแล้วค่ะเดี๋ยวทีละเม็ดลูกอ่ะ
อือ
กินถั่วนะคะ เอฟ ซี นอนกินทีนี้นอนกินชะมอย
อืม
โอ้โห หมดแล้วในมือนะหมดแล้ว
นะ ถั่วนะครับนี่ถั่วแล้วนี่ ถั่วนะ
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วโอ้เก่งจังเลย
หมดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะน้องลาย โอ้
เก่งจังเลย ยังหอมอยู่เลย ยังหอมอยู่เลย
อร่อยไหมลูก
อืม
อร่อยไหมคะ
ยังหอมอยู่เลย
อร่อยไหมลูก
ยังหอมเลยนอนแล้วครับ นอนครับ
น้องลายอร่อยไหมลูกหนูอร่อยไหมลูก
นอนแล้วเหรอลูก
ไปนอนกับพี่นิกไป ไปพี่นิกอิ่มแล้วนะไปหนูก็อิ่มไปนอนกับพี่นิกไป ไป ไปนางงามนางงาม นางงามนอนลง นอนลง นอนลง
ต้องนอนทับแขนนะ ทับแขนนี่ชอบ ชอบจะแม่ลูก
ไปหนักเบามาเรียบร้อยนะคะ เอฟ ซี พี่น็อตพาไปหนักเบาเรียบร้อย
อุ้ยอุ้ย
เข้ามากินขนมกับพี่พิมพ์นะคะ
หมันเที่ยวยังเลยหมันเที่ยวยังเลยนอนนอนนอน
เอาเอานอนด้วยกันเลยนอนด้วยกันเลย นอนด้วยกันเลย นอนด้วยกันเลยค่ะ
อุ้ย
นอนด้วยกันเลย นอนด้วยกันเลยค่ะ ว้าว
งับมืองับมามามา
อะไรลูกหืม อะไรลูก
ม็อบ
เอา แล้วแกล้งปอโอ้ยไปเหยียบปอยแล้วเนี่ย
ขนขน
เหยียบปอยแล้วนิกกี้เหยียบปอยแล้ว น้องลายก็อยากเล่นด้วยดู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 ไปยืดใส่พี่ฟิล์มอยากเล่นด้วยเหรอ
เออ เอาเร็ว
โอ้ยเหยียบน้องลาย โอ้ย
เอาเร็วเอาเร็วหนึ่งสอง
โอ้ ฟาดหน้าไปแล้วหาง
เอาเร็วหนึ่งสอง เอ้าแค่นี้เหรอ เอาเร็ว เอาแค่นี้ ดูลายดูลาย
สบายมากๆเลยสบายมากๆเลย เนื้อน้องลายแบบแน่นเลย
เนื้อลายแบบแน่นเลย
นี่ดูดิ ว้าวว้าวว้าว เอฟ ซี ดูโอ้โอ้เหยียบไปแล้ว
เอาเร็วหนึ่งสอง
เล่นด้วยได้ไหม ขอเล่นด้วยได้ไหม เหยียบน้องแล้วเหยียบน้องแล้ว โอ้ โอ้โอ้ ทับไปแล้ว
อย่างนี้มันนี่น่ารู้ไหม โอเคครับก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนิกกี้ชตอดี้ด้วย
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
เป็นกำลังใจให้ สองแฉบด้วย คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อืม